สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องเราสปอยจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The Last Man on Earth EP ที่ 7 ความเดิมตอนที่แล้ว ฟิลเดินไปเห็นทอดกับเมลิซ่าจูบกันอย่างเร่าร้อนก็เกิดอาการหึงหวง คืนนั้นฟิลก็ได้ชวนเมลิซ่าออกมาเคลียร์ใจ แล้วถ้าผมจะพูดตรงไปตรงมา ผมคิดว่าผมตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว พอจะมีโอกาสไหมที่คุณจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับผม ไม่มี ก็ได้ก็ได้ ถึงยังไงผมก็ได้พูดออกมาจากใจ แล้วเมลิซ่าก็ลุกขึ้นมาแล้วพูดว่าสิ่งที่ฉันรู้สึกมันลึกซึ้งมากกว่าคำว่ารัก เมลิซ่าบรรจงจูบฟิลอย่างอ่อนโยน ก็จะมีอะไรกันก็เปิดเพลงให้มันเสียงดังๆเอาไว้ สร้างบรรยากาศให้มันคึกคัก ฉันเลือกคุณนะฟิลมิลเลอร์ พอหนุ่มฟิลตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นเมลิซ่าอยู่ที่เตียง มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นมาวันนี้แต่พอตื่นมาอีกทีก็มีเมลิซ่านอนอยู่ข้างๆ ขอโทษทีเนาะเมื่อคืนผมดื่มหนักไปหน่อย ไม่มีปัญหาค่ะ หลังจากนั้นก็มีทอดร่วมหลับนอนด้วย หนุ่มฟิลตั้งสติได้แล้วก็ตะโกนออกมา เอ้ย นี่เราฝันไปหรือเนี่ยเช้าวันใหม่เคโลก็มาหาฟิลที่บ้าน บอกให้ฟิลจัดการสระน้ำบ่อขี้ของเขา เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มส่งกลิ่นรบกวนเพื่อนบ้าน ฟิลคุณต้องทำอะไรสักอย่างนะ ฉันไม่อยากเดินมาแถวนี้พร้อมกับกระดาษทิชชู่ มันยัดอยู่ในรูจมูกของฉันทุกวันหรอกนะ เพราะว่ามันทำให้ฉันดูไม่สวยเอาซะเลย ฉันเป็นกุลสตรีนะ เคโล ผมไม่ได้ตกใจหน้าประหลาดของคุณหรอก เพราะฉะนั้นช่วยออกไปผมจะขี้ เดี๋ยวนี้เลย โอ้ ตอนนี้คุณเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย ผมแค่ประสาทเสียเพราะเมื่อคืนผมนอนไม่หลับ เพราะเสียงเพลงบ้าๆดังมาจากบ้านของเมลิซ่า ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงเครื่องช่วยหายใจขณะนอนหลับของฉันหากเธอปิดเครื่องนั้น เธอก็คงได้ยินเสียงเพลงดังทั้งคืน อ๋อ แต่ว่าฉันชอบฟังเพลงนะ คุณบอกว่าคุณได้ยินเสียงเพลงดังทั้งคืน บางทีเมลิซ่ากับทอดอาจจะป้าบป้าบกันก็ได้นะ เคโรพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้พวกเขาเพิ่งเจอกันเนาะ ทีนายังขอฉันแต่งงานหลังจากเจอกันไม่เกิน2 วันเลยนะ โลกของความรักมันหมุนเร็ว ฉันไปแฮมวันดีกว่า ทิวเก็บความสงสัยไว้ไม่ไหวก็รีบไปหาทอดเพื่อจะมาหลอกถามทอดว่ามีอะไรกับเมลิซ่าหรือยัง ทอดเมื่อคืนนายคงหลับสนิทนะ เพราะมีเพลงเล่นคลอตลอดทั้งคืน มันไม่ใช่เพลงของไลโอเนลริซี่ All Night Long นะ มันไม่ใช่เพลงอื่น คุณก็ได้ยินเหมือนกันหรือเปล่า โอ้เราผมหมายถึงขอโทษคือว่าเธอใช่ผมเคยได้ยินนิดหน่อยแต่ว่าผมทอดหลุดปากคำว่าเรา มาจริงหรือเปล่า พูดความจริงมาเถอะคุณไม่ต้องอายแล้ว ผมไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไรฟิลทอดผมอยากรู้รายละเอียดจัดมาเลยป๋าผมรอฟังอยู่ ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเมลิซ่า มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะฟิลเฮ้ยทอดพูดออกมาเลยนี่ฉันเองเนาะตกลงเราทำกันแล้วฟิลเธอมีลีลาที่เร่าร้อนมากตายแล้วไม่มีทางอี มันเหมือนฝันเลยนะผมแค่ไปนั่งสังสรรค์ที่บ้านของเธอแล้วเราก็ดื่มไวน์กันหลังจากนั้นทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นฉันไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ไง แล้วเริ่มกอดจูบรูปคำนายก็รู้หลังจากนั้นเราก็นัวเนียกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะเธอลากแขนผมไปที่ชั้นบนหลังจากนั้นเพลงมันก็เล่นซ้ำไปซ้ำมามันก็เลยกลายเป็นเพลงโจ๊ะโจ๊ะของเราไปซะแล้วมันเลยกลายเป็นเพลงโจ๊ะของเราผมไม่เคยมีเซ็กมาก่อนด้วยซ้ำมันแจ่มไปเลยทำให้ผมจนฟ้าเหลืองมันเป็นคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยนะพอทอดพูดเสร็จเมลิซ่าก็เดินเข้ามาทอดคุณช่วยมากับฉันที่บ้านหน่อยได้ไหมฉันอยากให้คุณช่วยอะไรนิดหน่อยบางทีผมอาจจะช่วยได้นะเมลิซ่าเพราะว่าผมค่อนข้างเก่งในเรื่องนั้นไม่ได้หรอกเป็นงานของทอดเพราะเขาเริ่มไว้แล้วแน่นอนผมจะรีบไปทำให้เสร็จเดี๋ยวนี้เลยเยี่ยมรีบมานะเธอกำลังพูดถึงเรื่องเซ็กคุณเชื่อหรือเปล่าชีวิตผมตอนนี้โคตรดีหลังจากวันนั้นทุกครั้งที่ฟิลได้ยินเสียงเพลงดังมาจากบ้านเมลิซ่าหนุ่มฟิลจะรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันทีทำไมไม่คิดจะปิดไอ้เพลงบ้าๆนั้นสักทีพอถึงยามเช้าขณะที่หนุ่มฟิลกำลังนั่งทานข้าวก็ยังได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นมาอีกโอ้พวกเขาทำกันอีกแล้วไม่หลับไม่นอนกันหรือไงฟิลคุณทนฟังเพลงไม่ได้คุณอิจฉาเขาหรือไงผมไม่ได้อิจฉานะแต่เขาเปิดแต่เพลงเก่าซ้ำไปซ้ำมามันน่ารำคาญคืนต่อมาฟิลทนไม่ไหวก็เลยเรียกประชุมลงมติกันฟังนะผมคิดว่าตั้งแต่เราสี่คนมาอยู่ที่นี่กันเพื่อความสงบสุขเราต้องประชุมประจำสัปดาห์ใครมีอะไรก็สามารถระบายความคับข้องใจได้เพราะฉะนั้นผมเลยเรียกทุกคนมาที่นี่พระราชกิจการควบคุมว่าด้วยเรื่องการส่งเสียงรบกวนขณะมีเซ็กกันฟิลฉันคิดว่าสิ่งที่ทอดและฉันทำมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวไม่ใช่ธุระกงการอะไรของนายนะโอ้แสดงว่าพวกคุณไม่รู้อะไรฟิลเขาแต่งตั้งตัวเองเป็นประธานาธิบดีถ้างั้นเรามาลงคะแนนเสียงกันได้แล้วห้ามส่งเสียงดังเวลามีเซ็กกันใครเห็นด้วยยกมือขึ้นเป็นไปได้ไงไม่มีใครยกมือเลยเหรอแล้วแครอก็พูดขึ้นมาบ้างว่าฉันคิดว่าฟิลน่าจะไปทำความสะอาดสะส้วมของเขาได้แล้วใครเห็นด้วยยกมือขึ้นพอคราวนี้ทอดกับเมลิซ่าก็เลยยกมือขึ้นก็เลยทำให้ชนะเป็นเอกฉันท์คะแนน3-1ทอดขอร้องละ เสียใจด้วยมันเป็นสิ่งที่ควรทำกลิ่นมันโชยมาเหม็นมากเลยนะเพื่อน ฟิลต้องไปทำความสะอาดสระส้วมของเขาได้แล้ว พอถึงตอนเช้าฟิลก็ต้องจำใจมาล้างสระส้วมทำไปก็ร้องไห้ไปทั้งเจ็บทั้งเหม็น แล้วเมลิซ่าก็เดินเข้ามาบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับฟิล ฟิลรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดมานั่งคุยกับเมลิซ่า เมลิซ่าขอโทษที่เปิดเพลงเสียงดัง ฉันแวะมาขอโทษที่เปิดเพลงนั้น คุณรู้ไหมเพลงนั้น โอ้อย่าห่วงไปเลย ไม่ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เราได้คุยกัน เรื่องที่คุณรู้สึกยังไงกับฉัน อะไรคุณยังพูดถึงเรื่องนั้นอยู่อีกเหรอ มันแปลกดีนะกับวิถีชีวิตที่จะต้องดำเนินต่อไปเนาะถ้าทอดไม่ได้เห็นดอกไม้ไฟในคืนนั้น คุณกับผมก็คงจะสะบึ้มสนั่นโลกแล้ว ฟิลตอนนี้ฉันทำอะไรแบบนั้นไม่ได้แล้ว เพราะทอดยังอยู่ โอเคนะฉันขอตัวกลับก่อนละ แต่ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ถ้าทอดไม่อยู่คุณจะกลับมารักผมไหม เมลิซ่าไม่ตอบแล้วก็เดินจากไป ตอนนี้ด้านมืดของฟิลก็ได้เข้าคอกงำแล้วคิดว่าถ้าทอดไม่อยู่ที่นี่หรอ วันต่อมาฟิลก็ชวนทอดไปนั่งรถเล่นดูวิวสวยๆ ขับออกไปไกลถนนเปลี่ยวเขตทุรกันดารนั่งรถไปทอดก็เมาถึงเรื่องที่มีอะไรกับเมลิซ่า ตอนนี้เธอเหมือนสัตว์ป่าที่ตามไล่ล่า โอ้ เราทำกันนานแบบนับเป็นชั่วโมง ผมมีความรู้สึกว่ากลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง วันหนึ่งเราทำกัน 7-8 ครั้งเห็นจะได้ ฟิลได้แต่นั่งฟังไม่พูดอะไร ทอดจึงพูดขึ้นมาว่า เราขับรถมาได้3 ชั่วโมงแล้วมั้งฟิล ตกลงเราจะไปที่ไหนกัน แล้วฟิลจึงพูดขึ้นมาว่า คุณได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่ เสียงมันดังมาจากล้อหลังฝั่งของคุณนะผมจะจอดรถแล้วคุณก็ลงไปดูหน่อยนะทอดพอลงไปดูก็บอกฟิลว่าไม่เห็นมีอะไรแต่ว่าฟิลรีบเร่งเครื่องขับรถหนีเฉยทอดได้แต่ส่ายหน้าแต่ฟิลนี่สะใจ แต่พอขับไปได้ไม่นานด้านความดีก็บังเกิดฟิลก็เลยหยุดรถแล้วถอยรถกลับไปรับทอดโอ้เพื่อนเจ๋งดีนี่ผมคิดแล้วว่าคุณต้องกลับมาอีกนานไหมกว่าเราจะไปถึงที่นอนก็ที่นี่ไงเยี่ยมที่นี่เหรอบรรยากาศมันดีมากนะแต่ผมว่ามันก็เหมือนกับทางที่เราผ่านมาเมื่อ 2-3 ชั่วโมงก่อนนั้นแหละผมล้อเล่นนะเพื่อนที่นี่มันเยี่ยมมากเลยเรากลับกันได้หรือยังทอดหลังจากวันนั้นฟิลก็เริ่มทำตัวให้ดีขึ้นจัดการทำความสะอาดสาขี้จนเสร็จแล้วจัดหาส้วมเคลื่อนที่มาไว้ที่บ้านแทนแล้ว Last Man on Earth EP ที่ 7 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ